เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีนะคะ ออกมายืนยันสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำทั้ง 4 แห่งในแม่น้ำจันทบุรี ซึ่งในขณะนี้ระดับน้ำทรงตัว หากไม่มีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มเกิน 80 มิลลิเมตร น้ำจะไม่ท่วมอย่างแน่นอนค่ะ นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี ได้ชี้แจงถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีว่าในขณะนี้ปริมาณน้ำที่วัดได้จากสถานีวัดน้ำในแม่น้ำจันทบุรีทั้ง 4 แห่ง มีระดับน้ำที่ทรงตัว ประกอบด้วยสะพานวัดกระทิง อำเภอเขาคิชกูฏ วัดได้ 5 เมตร ต่ำกว่าจุดวิกฤต 2 เมตร ที่ฝายท่าละม้า อำเภอมะขาม วัดได้ 7.55 เมตร ต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.45 เมตร ที่ฝายยานจันทบุรีวัดได้ 4.77 เมตร ต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.73 เมตร และที่สะพานวัดจันทนาราม วัดได้ 2.68 เมตรต่ำกว่าจุดวิกฤต 0.77 เมตร จึงถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวัง หากปริมาณน้ำฝนไม่ตกลงมาเพิ่ม คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ รวมทั้งหากปริมาณน้ำที่วัดจันทนารามต่ำกว่า 2.50 เมตร จะเปลี่ยนธงจากธงเหลืองเฝ้าระวังเป็นธงเขียวสถานการณ์ปกติต่อไป พร้อมกล่าวถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีไม่ต้องตื่นตระหนกทางจังหวัดจันทบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี อุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี และกรมชลประทานจังหวัดจันทบุรี ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามสถานการณ์น้ำได้โดยตรงที่หมายเลข 039 312 111 และ 039 312 100
ครับอยู่ระดับทรงตัวครับผมแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างจะน้อย นะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยฝนก็ ดูจากการพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย วันนี้อาจจะน้อยแล้วถ้าเกิด พ้นวันนี้ไปได้เนี่ย ผมว่าวันตั้งแต่วันที่ 19-20 ไปจนเรื่อยๆเนี่ยถึงสัก 23 เนี่ยไม่ฝนน่าจะน้อยกว่านี้อาจจะตกทุกวัน คือเราจะมีคณะทำงานเมื่อกี้เพิ่งคุยกันนะครับตอนทุกเช้านะครับ ทางปภ.ทางอุตุทางชลประทานจะมาคุยกันและวิเคราะห์สถานการณ์ซึ่งเราคาดว่า ภายในวันที่ 19 เนี่ยถ้าฝนไม่เติมลงมาเลยนะฮะน้ำระดับน้ำในแม่น้ำจันทร์จะลดลง เรื่อยๆนะฮะเริ่มตั้งแต่ 19 เป็นต้นไป นะครับแล้วก็หลังจากนั้นคาดว่าฝนก็จะบางเม็ดบางลงเรื่อยๆครับ โป่งน้ำร้อนสอยดาวคิชกูฏพวกนี้เป็นพื้นที่ระวังดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมน้ำไหลหลาก ซึ่งตอนนี้เรามีการแจ้งเตือนภัยไปแล้วนะครับก็เฝ้าระวังนิดเฝ้าระวังพอสมควรในเรื่องนี้นะครับแต่คาดว่าไม่มีอะไรครับอย่างมากน้ำหลากที่นี่คือน้ำหลากมาแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากก็จะไปถ้ามีความเสียหายท่านสามารถแจ้งท้องถิ่นได้เลย นะครับหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเนี่ยก็แจ้งได้ว่าท้องถิ่นมูลนิธิเนี่ยเราพร้อมจะออกไปช่วยท่านอยู่แล้วแต่จังหวัดนะครับ เฝ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังครับ แต่และยังไม่น่าเป็นห่วงที่จะน้ำท่วมใหญ่นี่ผมตัดไปได้เลยผมว่าไม่มี ฮะ นั้นท่านไม่ต้องระวัง
ตอนนี้มี แนวคิดเรื่องจะเปลี่ยนธงกลับมาสู่เป็นธงเขียวในตอนนี้
มีแนวคิดแล้วครับคือวันสองวันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยจะกลับมาเป็นธงเขียวครับผม นั้นท่านไม่ต้องวิตก
สอบถามว่า
ส่วนทางด้านการพยากรณ์อากาศปริมาณน้ำฝนในสัปดาห์นี้ นายสมพลคุ้มพ่วงดี ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่า ในขณะนี้พื้นที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะชายฝั่งทะเล มีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เฉลี่ยอยู่ที่ 15.4 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทุกพื้นที่ แต่ปริมาณฝนไม่มาก และในช่วง 2-3 วันนี้ ร่องมรสุมจะลดต่ำลง ทำให้มีฝนเบาบาง จึงส่งผลต่อปริมาณน้ำในแม่น้ำจันทบุรีจะลดต่ำลงด้วย แต่จากการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าคาดว่าวันที่ 23 กันยายน จะมีร่องมรสุมเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีอีกครั้ง ก็ขอให้ประชาชนคอยติดตามสถานการณ์กับทางจังหวัดจันทบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ในภาคตะวันออกของเรานะครับก็ยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์เรียกว่า อยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไปประมาณ 70-80% ของพื้นที่เลยนะครับและส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่ายค่ำแล้วก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกหนักด้วยนะครับ ก็ดีขึ้นนะเนื่องจากว่าตอนนี้เราเห็นร่องฝนเนี่ยพาดผ่านอยู่นะครับ จะดูเนี่ย พาดผ่านอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศเลยนะครับคือภาคกลางภาคตะวันออกครับคือภาคมา2-3 วันเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าหนักและหนักมากในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยร่องตัวนี้จะอ่อนกำลังลงไประดับหนึ่งมีกำลังปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนเนี่ย ในเรื่องของพื้นที่ก็ดีปริมาณก็ดีเนี่ยก็จะเริ่มลดลงด้วย ครับคือเฝ้าระวังเนี่ยหมายถึงว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ย คือระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีของเราเนี่ย ถ้าเกิดอุทกภัยนะครับก็คือจะล้นตลิ่ง แล้วก็จะเข้าท่วมบ้านเรือนทีนี้ในเกณฑ์เฝ้าระวังก็คือ ทางปภ.เนี่ยนะครับทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเนี่ยได้ ตกลงกันว่าถ้าระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยสูงโดยเฉพาะที่วัดจันทร์เนี่ย2.50 เมตร นะครับขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มติดธงเหลืองก็คือให้พี่น้องประชาชนในบริเวณที่ลุ่มก็ดีริมฝั่งแม่น้ำก็ดีหรือในพื้นที่น้ำท่วมเคยท่วมเนี่ยนะครับให้เตรียมพร้อมในการหนึ่งคือติดตามข่าวนะครับจากทางราชการจากทางจังหวัดนะครับแล้วก็สองก็คือเตรียมหมายถึงว่า ข้าวของต่างๆเนี่ยเราต้องสำรวจแล้วนะครับคืออย่าไปอะไรนะอย่าไปให้ลูกหลานของเราเนี่ยเล่นน้ำเพราะในเฝ้าระวังปั๊บเนี่ยจะเริ่มมีน้ำหลากมาจากทางเหนือใช่ไหมครับแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต้องดูว่าน้ำฝนเนี่ยจากทางต้นน้ำเนี่ยมันเยอะหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้คือเฝ้าระวังนะครับ ครับคือณเวลานี้บอกได้เลยนะครับเวลานี้นะถ้าหากว่าไม่มีฝนตกเลยเนี่ยดับน้ำตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยคิดว่าในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ระดับน้ำแม่น้ำจันทร์เนี้ยทรงตัวแล้วก็ลดลงไปสู่ภาวะปกตินะครับแต่เนื่องจากว่า ใน 2-3 วันต่อจากนี้ไปเนี่ย ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังให้ร่องตัวนี้ยังมีอิทธิพลทำให้เกิดปริมาณฝนได้อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามว่าในพื้นที่ต้นน้ำก็คือทางคิชกูฏก็ดีมะขามก็ดีเนี่ยถ้าหากว่ามีฝนตกหนักลงมานะครับแล้วก็มีผลกระทบกับแม่น้ำในน้ำในแม่น้ำจันทบุรีของเราเนี่ยนะครับทางปภ.หรือทางท่านผู้ว่าเนี่ยก็จะสั่งการลงมาก็จะมีการลักษณะการเตือนอาจจะเป็นติดธงแดงนะครับแล้วมีออกประกาศออกไปให้พี่น้องประชาชนในเขต ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายมีการอพยพมีการอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นขั้นตอนกันต่อไปนะครับ
ขณะที่วันนี้เวลา 15 นาฬิกานางสุการดาสุทธิพัฒนากุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีและคณะลงพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีณบริเวณเชิงสะพานวัดจันทนารามเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น โดยนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีเตือนให้ประชาชนระมัดระวังน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ขณะนี้เราพวกคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีพร้อมสทนะคะ ได้มาตรวจดูสภาพน้ำให้ความเป็นจริงณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้น้ำสูงขึ้นจากเมื่อวาน3 เซนนะคะ ตอนนี้สูงอยู่ที่2.78 เมตรนะคะ แล้วก็บนเขาตอนนี้ สูงอยู่5 เมตรนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็อยู่ในขั้น เฝ้าระวังค่ะ พอเราติดธงเหลืองไว้เฝ้าระวังนะคะ แต่ที่จะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่า ตอนนี้ทางเขาฝนยังตกน้อยอยู่ ก็คงจะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้ามี อันตรายถ้าถึงใกล้วิกฤตเราจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบล่วงหน้าเราติดตาม 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยก็โทรถามได้นะคะ ที่ป้องกันจังหวัดป้องกันของเรานะคะ เบอร์ 199 นะคะ แล้วก็ 311 333 นะคะ แต่ระบบ DTAC จะโทร 199 ไม่ได้นะคะ ถ้าระบบอื่นโทรได้หมดนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็ โทรถามจากป้องกันของเราได้เลยค่ะ และถ้าพี่น้องประชาชน ได้รับความเดือดร้อนอะไรก็แจ้งได้เลยนะคะ ที่ป้องกันนะคะ ที่ตามหมายเลข2เบอร์นี้นะคะ พวกเราคณะผู้บริหารและก็สท ก็เตรียมรับสถานการณ์เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะท่วมเมื่อไหร่เราแจกข้าวทันทีค่ะสทช้างกับสท ศรีหนาถเขาบอกว่าเขาเตรียมมาแล้วนะคะ พวกท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะ แต่ณปัจจุบันยังอยู่ในขั้นที่ พอจะ ยังไม่วิกฤตค่ะ เพราะวิกฤตเมื่อไหร่เราก็จะขึ้นธงแดงให้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่2.78 เมตร ถ้าท่วมพื้นถนนเนี่ยมันจะ3.50 เมตรนะคะ เพราะตอนนี้ยังเหลืออีก70กว่า เซนนะคะ ยังพอถูไถไปได้ แล้วกรมอุตุล่าสุด บอกว่าฝนจะตกในพื้นที่ประมาณ 80% นะคะ ตกถึงตอนเย็นนี่นะคะ ที่เราก็ต้องเฝ้าดูสถานการณ์เย็นนี้อีกนะคะแล้วถ้าไง ทางเทศบาลจะรายงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีทราบเป็นระยะระยะนะคะ จะออกเสียงตามสายด้วยแล้วก็จะตรวจดู 24 ชั่วโมงนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะคะถ้ามีเหตุการณ์วิกฤตเราจะแจ้งทันทีนะคะป้องกันของเราเตรียมพร้อมนะคะหัวหน้าป้องกันวันนี้ก็มาด้วยนะคะ ต้องให้เฝ้า 24 ชั่วโมงค่ะ